เราขอนำเสนอ ปั๊มน้ำออโต้ OSUKA ps หนึ่งเจ็ดศูนย์ ส่งสูง สี่สิบ เมตร มีสวิตช์ที่ควบคุมแรงดันอัตโนมัติ พลังมอเตอร์ที่แรงสามารถดึงน้ำได้ สามสิบห้า ลิตรต่อนาที แม้จะท่อ พี วี ซี ก็ทำงานได้ไม่ติดขัด ด้วยวาล์วขาเข้าที่ผลิตออกมาอย่างดี พร้อมช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่อง ด้วยมอเตอร์ brushless ที่ตัวใหญ่กว่ารุ่นทั่วไปถึง สี่ เท่า เป็นระบบ ไอ พี สี่สิบสี่ กันน้ำได้ดี มีครีบระบายความร้อนอย่างดี และใบพัดทองเหลืองแท้ที่ผลิตออกมาได้มาตรฐาน มีกำลังไฟ สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ พลังดูดที่แรงเพียงแค่เสียบปลั๊กเครื่อง เปิดก๊อกก็ใช้งานได้ทันที หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ เคลมง่ายไม่มีเท OSUKA